ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
มาเห็นหน้าปกกับตอนแรกที่แล้ว เราก็รู้อยู่แล้วว่านักธนูมาอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ Let's go
สายลมที่บริสุทธิ์มากที่สุดที่พัดพาลมหายใจไปให้ทุกชีวิต
สายลมที่บริสุทธิ์ อันนี้คือเสียงของนักคุกกี้นักธนูเหรอเอ้ย เสียงหล่อนะเนี่ย
จงอย่าเข้าไปยัง
เห็นมีคนบอกโอ้นี่เป็น Legendary เพศชายตัวแรกนะครับ ก็จริงนะ มันทรงเพศชาย แต่คุกกี้มันก็ไม่มีเพศหรอก ก็ว่าไปสั้น เพราะความมืดจะนี่เปิดตัวคุกกี้ Legendary นักธนูสายลม
มืดมิดออกไป
ขจัดความมืดออกไป
ด้วยความปรารถนาแห่งพื้นป่า
อ๋อ นี่เหรอ
ที่ของฉันคือการไล่ล่าความ
เสียงเหมือนคนพากย์แอนท์แมนเลย น่าจะท่านเดียวกันว่าเอาที่เพิ่มท็อปปิ้งพิเศษใหม่นะครับผม
ไว้ให้ได้
ชึบ อื้อหือเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเหมือนมีแคมบูโอ้มัน มัน เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ผมรู้สึกเหมือนแคมบูเล่จังวะหมายถึง mechanic มันมี โอ้ มียิง โอ้ เป็นพายุหมุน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 น่ะ ยิงนกนกไปแล้วก็หมุน เออ อุ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ขวางสายลมไม่ได้
เอา skin มาด้วย นักธนูสายลม skin legend ลดความยากในการรับ legendary เอ๊ะ ไม่ทันว่ะ เดี๋ยวมากอดู อัปเดตใหม่เนื้อเรื่องกิจกรรมเนื้อเรื่อง
ความมืดอีก เพราะนั่นคือ
อ่า นี่ครับ โอ้โห เนี่ยเนี่ยมันยิงปั้งปุ๊บ อื้อหือนกโคตรเท่เลย เพิ่มธาตุลมมาจริงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก็มีปรับปรุงรวมพลบอสกิล อันนี้คือตามที่เขาแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีอันนี้ผมเราดูคร่าวๆไปแล้วเนาะ ก็เนี่ยบอสข้างขวาเป็นตอนนี้เลเวลสองร้อยแล้วก็ ลบฟังก์ชันเล่นต่อ อ๋อไม่ไม่ต้องกดเล่นต่อแล้ว กดต่อได้เลยเนาะ ปรับปรุงบอสชะเอมนะครับ ตัวนี้เห็นผมเห็นแล้วเขาปรับแบบว่าน่าจะ lag น้อยลงแหละเท่าที่ผมดูแล้วก็เล่นง่ายขึ้น มีโชว์ข้อมูล coming soon next update อัปเดตหน้ามี candy วิเศษสองตัวนี้ อ่ะจะพวกเสื่อมซา <laughs> เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย แล้วมิ้นเป็นตัวโอ้ยมิ้นทำ damage ได้ด้วยเหรอ เปิดตัวไอซิ่งอันนี้คือมาในอัปเดตหน้านะ อ่า แล้วก็มินิเกมเทศกาลเก็บเกี่ยวต้นถั่ว ต้นถั่ว
พร้อมหรือยัง
นี่ พร้อมหรือยังเพื่อน เฮ้ย
เพื่อนตัว
เสียงเหมือนใน Shadow Milk เลย
ข้าพอเข้าใจอยู่หรอกว่าทำไมเจ้าถึงได้ตกใจกับของเล่นของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดน่ะ
เออ นมมืดนมโม ใช่ป่าวะ ผมผมแยกเสียงไม่ออกแต่ผมรู้สึกคุ้นเสียงมันมากเลย
ไปใน แล้วเปิดเผยตัวตนออกมาซะเถอะลองเงี่ยหูฟังดูดีๆสิ
อ่ะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ฟังดีๆ น่าจะได้ยินนะ เอ้ย นี่ตัว
เสียงกรีดร้องของสิ่งมีชีวิตมากมาย
โอ้โห เสียงกรีดร้องเลยว่ะ
เฝ้ารอผู้ช่วยชีวิตไง
นี่ไหนล่ะเมื่อคุกกี้ขั้นชั้นยอดที่ตื่นขึ้น เออทำอะไรได้เวลาแหลกเจอแน่ โลกจะถูกปกคลุมด้วยความสิ้นหวัง
ไม่มีเวลาแล้ว
นี่ ถึงเวลาง้างธนูและซัดแม่ง
ที่เกิด
เฮ้ย นางฟ้าทะเลแสงจันทร์เอ้ย ราชินี เอ้ย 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 เดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นสองตัวแปลกๆมันมี impostor อยู่ในนั้น
ง้างสายลมแห่งชีวิต เพื่อไล่ล่าความมืด
เป็นตัวที่จะเรียกว่าคุ้นไหมก็คุ้น จะเรียกว่าไม่คุ้นไหมก็ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยวผมต้อง slow เลยนะเมื่อกี้มันเร็วมากมันชับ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 อ่ะ ไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเทพอัศนีอันแน่ เขาคือ <laughs> เขาคือคุกกี้พูดอาคีซึ่งมันยังไม่เข้าในเกมนี้ เออแล้วก็เหมือนผมเห็นแวบๆนี่ต้นไม้พันปีต้นไม้พันเออทำไมต้นไม้พันปีต้องซูมสองรอบวะอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้อันนี้ cutscene ย้อนหลัง เออแล้วก็มีเมื่อกี้มันจะมีช็อตอะไรแวบๆวะอ๋อผมอยากดูตอนแรกอยากดูตัว skill มันสวยดีนะครับผม อันนี้ไม่มีเอามีท็อปปิ้งพิเศษกลับมาหลังจากที่หายไปนานมาก นี่ก็เป็นเซตใหม่นะ เออแล้วก็ อัปเดตใหม่สายลมสุดแกร่งอืม ปรับปรุงบอสกิล นี่อันนี้คือมันเหมือนโชว์เป็นหน้า record ใช่ไหม อ่าแล้วก็ฝั่งมีตัวอวตารของตัว My Cookie มาด้วยนะผมต้องไปแต่ง My Cookie แล้วมันถ้ามาขึ้นขนาดนี้ขอดู skill แม่ชีหน่อย แม่ชีเป็นธาตุลมด้วยเหรอโอ้แผ่นนี้คือธาตุลมสุดๆเลยนะมิ้นก็ธาตุลมแสดงว่ามันก็มี damage เพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย skill แม่ชีทำอะไรได้ขอดู slow เจ้าพวกเสื่อมทรามกางธนูมา แล้วก็ยิงปังปังอ๋อนี่เอ้ยมันเหมือนมันเหมือนชิ่งไปชิ่งกลับปะวะดูทีหนึ่งชิ่งไปแล้วก็เอ้ยเอ้ยมันเหมือนเหมือนชิ่งรอบแรกแหละแล้วมิ้นอ่ะ มิ้นมัน buff ความเร็วโจมตีอ่ะแล้วมันฮิวสองตัวแค่นั้นแล้วก็มันเหมือนจะมี อ่าทำทำ damage damage จาก skill หรือ damage ตีปกติวะคือตีปกติมันมี damage นะแต่เมื่อกี้เหมือนจะเป็น damage จาก skill เลย เลยเดี๋ยวขอดู skill ของคุกกี้สายลมทีทีชัดๆ ทีทีชัดๆอ่าเปิดตัวท็อปปิ้งพิเศษใหม่ไหนเขาดูหน่อยสิอันนี้คือ phase ปกติอ่ะใช้ skill ปุ๊บยิงไปดอกหนึ่ง เฮ้ยแต่ยังไม่มีนกว่ะเฮ้ยมันมีสมบัติใหม่ขวาขวาเนี่ยอ่ะผมเห็นแล้ว ตึ๊บตึ๊บเนี่ยเนี่ยยิงแล้วก็ชิ่งไปแล้วก็ชาร์จยิง อันนี้ชาร์จใหญ่วะอ๋ออันนี้ชาร์จเล็ก อ๋อเนี่ย มันยิงเป็นช้าๆชัดๆปั๊บปั๊บค่อยๆสอยไปค่อยๆสอยไปนี่มันแก๊งรวมธาตุลมเลยนี่หว่า ใช่ไหม เออแล้วก็แล้วก็อันนี้ชาร์จใหญ่ปะยิงปุ๊บน่าจะแบบผมว่ามันน่าจะมี stack อะไรสักอย่างหนึ่งอะ stack เต็มแล้วก็ยิง เออเคลียร์แบบนี้ไปแล้วก็มีอีกนิดหน่อยก็คือตอนที่ผมเอ่อตอนนี้เกมก็ได้ปล่อยตัวรายละเอียดคร่าวๆมาใช่ไหมครับซึ่งวันอัปเดตเนี่ยเขาจะปล่อยมาเป็นรูปยังไม่ได้ลงเป็นข้อความก็ถ้าที่ดูจากรูปก็หลายๆอย่างก็อยู่ในคลิปแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เออไม่ได้บอกชัดเจนในคลิปแต่มันมีแหละก็คือเป็นสมบัติใหม่สองชิ้นเป็นน่าจะเป็นสมบัติที่ไว้เล่นกับธาตุลมเลยมั้งนะเพราะว่าตัวหนึ่งเป็นผ้าคลุมผ้าคลุมเขียวๆเนี่ยก็เป็นของดูเหมือนธนูเลยเหมือนตอนของตอนแผดธาตุสายฟ้าแต่อันขวาเนี่ยผมก็เดา skill ไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะ combo กับธาตุลมอะไรยังไง เออ แล้วก็มี skin legend มาเนาะ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ เห็นเขาบอกว่าจะปรับความง่ายในการรับรางวัลจาก quest ของเจ้าตัวเนี้ย คือผมคิดว่ามันคงไม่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 ได้ง่ายขนาดเทพอัศนีที่ login แล้วแจกฟรีหรอก แต่ผมว่าตัว quest น่าจะให้ตัวสุ่มมากขึ้นหรือเปล่านะ เออ แต่รอบนี้ไม่มี epic ตัวใหม่มานะครับ แล้วก็แผ่นหน้าดูแล้วก็ไม่มีนะ แผ่นหน้าเป็นแค่นี้พิเศษของสองตัวนี้แทน อ่า โอเค แล้วก็ผมที่ผมสนใจเนี่ยหลักๆ แน่นอนแหละ เราเป็นสายตีบอส แล้วก็โฟกัสเรื่องของการตีบอสกิลอยู่แล้ว ผมเห็นเหมือนเห็นบอสใช้เอ็มสีขาวแวบๆเนาะ อ่า นี่นะครับไอ้นี้มีเป็นเลือดเลือดเลือดปรับปรุงรวมพรมกิลอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยชะเอม แต่ไม่ต้องตีบอสต่อแล้วก็ง่าย ไม่ต้องใช้ไม้ปรุงไม้ปิดอะไรแล้ว ง่ายดี อ่า เพราะว่าบอสชะเอมเนี่ยเขาปรับให้มันเพิ่ม monster มาตั้งแต่แรกเนี่ยพอบอสขึ้นสองร้อยปุ๊บ เอ้ย แม่งเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว <laughs> เออ นี่ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆดี อย่าไม่ต้องมีแบบทีมตีบอสชะเอมขาววะเนี่ย อ่า ก็รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับธาตุลมเนี่ยผมเศร้านิดนึงนึกว่าตัวตระกูลเซนลิลลี่อ่ะกับอัศวินเมอร์คิวรีและลิลลี่ขุนเขาจะเข้ามาในแก๊งธาตุลมนะ ปรากฏว่าไม่ใช่ก็เป็นจอมโจร แต่จอมโจรเป็นตัวที่อยู่ในหลายๆทีมอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าธาตุลมอาจจะเด่นกว่าที่คิดก็ได้ แล้วก็จิ้งจอกอาจจะมีการ buff นะ คือมันเป็นตัวที่เก่ามาก แล้วก็เคย buff ไหมไม่รู้ แต่มันไม่เก่งอ่ะแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะดีหน่อยถ้าธาตุลมมาปุ๊บ เอ้ย มันปรับอะไรจิ้งจอกหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนจะยังไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะเพิ่มธาตุลมในศึกผู้พิทักษ์เลยไหม ผมคิดว่าน่าจะยังละมั้ง น่าจะเก็บอีกสัก patch แล้วก็นี่สมบัติใหม่ที่เราเห็นนะ สมบัติซ้ายเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเพิ่มความเร็วโจมตี ฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นอาจจะเป็นเพิ่มความเร็วโจมตีตัวเดียวหรือเปล่าวะ อาจจะหรือเฉพาะเป็นธาตุลมแต่ก็ได้เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป โอ้แบบนี้จอมโจรสายตีเร็วเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็ถ้านักธนูเนี่ย ถ้ามันมาทรงดูจาก skill อะไรเงี้ย ถ้ามันต้องเก็บ stack เพื่อยิงใหญ่ก็อาจจะเป็นบิสกิตความเร็วโจมตี แต่ถ้ามันไม่ใช่ทรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างอื่น อาจจะมีการเพิ่มค่าลดเสียหายตามค่าความเร็วโจมตีก็ได้นะ มีสิทธิ์เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรารอตัว ผมว่าน่าจะวันอังคารเนี่ยเขาน่าจะลงตัวที่เป็นตัวอักษรแล้วแหละว่า เอ้ย แต่ละอันมี skill อะไรยังไงบ้าง รอติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคงจะไม่รู้ว่าบอสจะเอง โอ้โห นักธนูใช้ตีบอสผมตอบไม่ได้หรอกแม้มัน เออ แต่เหมือนหน้าบอสก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะ รอบนี้เนี่ยมันกลับมาเปิดใหม่เนี่ย เราน่าจะยังไม่เจอชะเอมนะ เจอมังกรกับเทวทูตต่อก่อน แต่สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเจอกันชะเอมตัวร้าย อ่า ผมว่าทีมน่าจะเปลี่ยน ผมว่าทีมน่าจะเปลี่ยนเพราะว่า เพราะว่าของเดิมมันเป็น mechanic แบบบอสค่อยๆ monster ค่อยๆมา ของใหม่เปลี่ยนเป็นมาทีเดียวเลย ผมว่ามันน่าจะต้องมีการเปลี่ยน mechanic ในการเล่นอยู่ หมายถึงว่าทีมที่มันจะทำ damage ได้ดีสุด เพราะว่าตอนนี้ชาเอมทีมมัน damage น้อยมากเลยนะ มันได้ประมาณพันล้านเอง แต่บอสสองตัวนั้นกดไปประมาณ สี่ห้าพันล้านแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ